เออไหลไปกล้วย
เฮ้ยแอร์คนสุดท้ายแอร์ไม่ดี
วันนั้นกูกันอยากกินเลยเร็วๆแอร์
ไอ้แอร์มองข้างบนแล้วก็อ้าปากขยักเข้าไปเอ้ยจริงๆแกอย่ามองลูกอม
เฮ้ยเร็วๆดิ
แกอย่ามองลูกอมมองข้างบน
มาไม่ได้ไปเช้า
โอ้ยแอน
มาแปลงมาดิ
แอนว่าเร็วๆเยี่ยม
เฮ้ยเขากินกันหมดแล้วนะแอร์
แอนก็ลืมลืม
เอ๊
เฮ้ยฟังก่อนแอนแอนก็ลืมมียาสีฟัน
ไอ้เป็ดอะ กินเลย
โอมโอมโอม
กินเร็วๆ
ตัดเรื่องรู้ไหม
เออเพื่อนก็เรา
โอมโอมไอ้เป๊ก
แอร์กินแล้วแป๊บเดียวแล้ว
เออ โอมโอม
อ้ำเร็วๆอ้ำเร็วๆ
โอม เฮ้ยมีใครมาแล้วเนี่ย
ไอโอ๊คไอโอ๊คยังโอ๊คยัง
โอมเอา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 ก่อน
ไอโอ๊ค
แม่แม่แม่ก่อน
ไปก็ดิ
เป็กก่อนแล้วก็ไอโอ๊ค
ไปสั่งหน้าเว้ย
ถ้าเป๊กก่อนถ้าเป๊กก่อนถ้าเป๊ก
เป็กเร็วดิ
นี่เอาเว้ยเอา
ไอโอ๊คแล้วเมื่อไหร่ เมื่อคนสุดท้ายเร็วๆเลย
มึงคนสุดท้ายเร็วๆ
ไม่งั้นกูจะปล่อยพี่ขวัญเลิกกับมึง
เนี่ยนะอ๋อ เฮ้ยเขาฆ่าไม่ต้องท่องก็ครบเลยเว้ย
แต่
ถ้าโอ๊คอมเสร็จต้องอ่านอ่านอมต่อเพราะอ่านคนแรก
เออเร็วเร็ว
ไอ้งานไม่ต้องไปไหนเลย
เร็วเร็ว
อมยัง
โอ้กินเข้าไป
อมยัง
เขากินกันหมดแล้วเหรอมึงคนเดียวแล้ว
เยิ้มเลยอ่ะ
จะกินไหมเอออย่าเช็ดนะอย่าเช็ดนะ อ้าปาก
อาปาก
เร็วเร็ว
เฮ้ยไม่ต้องบังคับได้ไหมอ่ะทำเองอ่ะ
เออไม่ไม่บังคับ
มึงรอดูกูยัดเอากูหมู
ไอ้นี่มาขัดที่กูแดกเยอะกว่าใครเลย
เฮ้ยเร็วเร็วด
เฮ้ยมึงเร็วิๆดิ
โอ้เดี๋ยวมันแห้งนะแห้งกูเอาใหม่นะเว้ย
เออต้องให้อมใหม่ในแรงเลย
เฮ้ยมึงอย่าเข้ามาใกล้กูกูห่างไป
เร็วเร็วดิ
เฮ้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เร็วเร็วดิ น้ำหนึ่งไอ้โอ๊ค
เอาอมก่อนมองมองไม่ได้
ห้าปากมึงยัดเข้าปาก
เออเอาแบบแอร์เมื่อกี้นะ มองไปด้านเนี้ยเข้าปากเลย
มันจะได้อยู่แล้ว
โอ้ยเร็วเร็วดิ
อ้ำ
อ้ำแล้ว
เอ้ยไม่โดนน้ำลายไอ้โดนอ้อ สู้กูไม่ได้จุ๊บจุ๊บจุ๊บสัตว์
ไอ้เซลแม่งแบบสุดยอด
กินเข้าไปไอ้โอ๊คเร็วเร็วดิ อี เอ
อ่ะอ่ะเออ อันนี้เลียด้วย
รวมอยู่กับอ่านคนสุดท้ายอีกรอบนึงไหม อ่านอีกรอบนึงไหม